ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Badnorth อีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับอ่า part นี้เราก็จะมาเล่นต่อจากเดิมคุณผู้ชม ซึ่งถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค เราจะต้องไปเกาะต่อไป แต่ว่าโอ้โห โอเค เราต้องเปลี่ยน turn ก่อนนะ เพราะว่า ทหารที่เหลือผมว่ามันไม่น่าจะสู้พวกนี้ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นหอกนะ แล้วมันก็จะมีอีพวก <laughs> พวกธนูนี่ไม่น่ารอดว่ะ ขอ next turn ก่อนเลยแล้วกัน โอเค อ่าคุณผู้ชมต่อไปเราต้องมาเจออันนี้สินะ ไปเลย อันนี้ อ่ะเมื่อกี้ลืมดูมีอะไรบ้างนะ มีธนูตัวใหญ่ ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอดู นี่แหละ เซตนี้แหละ ไป deploy เลย มา ดูสิ เอาอย่างไรดี เออ ต้องต้องซูมออกเลยนะ จะได้เห็นแบบว่าสนามรบทั่วๆว่ามาทางไหนบ้าง อืม โอ้ มา มาทางนี้ ธนู ธนูมา ธนูมา หอกมานี่ อันนี้มานี่ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวกองธนู กองธนูนายอยู่นี่ก่อน ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้ เออ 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 ดัน ดันให้มันตกเรือไป เออ อย่างนั้น อย่างนั้นแหละ ดีมาก ดีมาก อึ๊บ อันนี้มานี่ไอ้นี่กระธนูไปช่วยทางนี้ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ ดัน ดันไป โอเค อันนี้มาทางนี้ กองธนู กองธนูมานี่ นายนี้ มานี่ โอเค โอ้ คุณผู้ชมเต็มเลย เต็มเลยว่ะงวดนี้ ไอ้อันนี้ อันนี้อาจจะต้องอยู่ตรงนี้นะ กองธนูมาอยู่ตรงนี้ โอเค ยิง ยิงใส่ ยิงใส่ใครได้ยิงใส่ไปก่อนเลย เออ เออ มันตกน้ำไปละ เออ มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เออ โอเค เมื่อกี้เราโดนไอ้ตัวใหญ่มัน อุ้ย คุณผู้ชม ผมเจอ ไอ้ ไอ้ ไอ้ธนูยักษ์ว่ะ เดี๋ยว แอบก่อน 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 เออ เออ เดี๋ยว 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 กอง กองดาบที่มีเยอะๆ เอ้ย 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 อุ้ย เฮ้ย มัน มัน มันเข้าระยะ เข้าระยะ ลุยเลย ลุย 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 เอ้ย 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 ไป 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 เออ เดี๋ยว ไป ตามเก็บมัน ตามเก็บ ตามเก็บ อันนี้มานี่ อันนี้มานี่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แยกประสาทตาไม่ออกเว้ย สองทาง เฮ้ย เฮ้ย สู้มัน สู้มันนี่ สู้มัน เออ เก็บ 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 เก็บมัน เออ อุ้ย เอ้ย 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 ไปชิดแล้ว เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอันนี้ไม่มี skill เหรอแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วผมแย่อุ้ยบ้านแตก คุณผู้ชม ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อนบ้านแตกไปหลังนึงแล้วอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เหลือกี่ตัววะเนี่ย ขอดูก่อนนะ อันนี้ไปฮิวด้วยปะอืม ฮิวได้อยู่ อันนั้นมันจะต้องใช้เวลาในการเดินมาสักพัก ธนูไปยิงดิไปยิงตอดมันหน่อยดิไป เออ เออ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 หนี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  ธนูไปไปอยู่ตรงนี้ เอ้ยเอ้ยไอตัวไอตัวเราไม่ได้เฮ้ยเราไม่ได้เอาไอตัวนั้นมาว่ะ แย่แล้วคุณผู้ชม เอ้ยกองนี้มานี่กองนี้มานี่ เออเออเอ้ยกองนี้มานี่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 เออคุณผู้ชม อึ๊บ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  โอเค น่า เอ้ยอ๋อ เอ้ยธนูไปยิงดิไปยิงที่อย่าให้มันขึ้นมา อย่าให้มันขึ้นมา เอ้ย เออยิงต้อนรับมันก่อนเลย ถ้ามันขึ้นมานะมันไม่เป็นไม่เป็นผลดีกับเราแน่ตัวใหญ่อย่างนี้เรียบร้อย ไปแอบอย่างนี้ยิงข้ามฟากไป โอเค อืม อืม อืมมาชนะแล้วล่ะสบายมาก เออเออเอาดิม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 าดิเรียบร้อย โอ้ยเสียบ้านไปหลังนึงเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้มองไม่ทัน ไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยมันได้มาเก้าเหรียญก็ถือว่าคุ้มอยู่ โอเค continue ปึ๊บปึ๊บ อ่ามาอัปเกรดกันดีกว่า skill ไม่ต้องก็ได้เนาะ ผมขอดูก่อน อันนี้อันนี้ระเบิด ระเบิด อันนี้ระเบิดฝัง อ่าอัพอัพไปอัพ skill เอ้ยอัพยศทหารดีกว่าคุณผู้ชมไป เรียบร้อยได้กองธนูเก่งๆมาสองกองละ เอ่อณเวลานี้ก็คงจะต้อง จบ turn ไปก่อนไหมขอดูก่อนนะ ถ้าตัวนี้ต้องใช้ดาบเหรอเราไม่มีดาบเหลือเลยเนาะ โอเคจบ turn ไป เอ๊ะทำไมเส้นมันแปลกๆวะตรงนี้อ่ะมาตรงนี้เลยแล้วกันมาเอาของ เกาะนี้นะ เอ๊ะไอตัวหงอนนี่ผมจำไม่ได้มันคือตัวอะไรนะดาบคู่มั้ง ไอตัวนี้น่าจะดาบคู่ดาบใหญ่ เคลี้ยงขวานอันนี้เออนี่แบบ berserk แน่เลย แล้วก็ตัวโล่ธรรมดา เซตนี้ ขอเปลี่ยนเป็นตัว วางระเบิดแล้วกันตัววางระเบิดมา มาเลย มา ดูสิ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกาะนี้ มันพอมีกำแพงแล้วน่าจะพอรอดอยู่นะ โอ้ โอ้โห เอา เอางี้เลยเหรอ เออ ให้ธนูยิงต้อนรับมันหน่อยสิ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พลหอกมานี่ ไปวางระเบิดตรงนี้ไว้ ไป กลับมาที่เดิม เออ ยิงต้อนรับมันหน่อย ยิงต้อนรับมันหน่อย เออ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย เออ ดันมันมาทางนี้แหละ อ่า อันนี้ไปวางระเบิดอีกรอบ ถึง เรียบร้อย กองดาบมานี่ กองดาบมานี่ โอเค ไม่มีใครมาทางอื่นนะ เออ ดันมัน ดันมันตกน้ำไป เออ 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 อย่างนี้แหละ ค่อยคุยกันได้หน่อย เออ เออ อ่า อ่า มันไปทางนู้น อุ้ย ตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้ว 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 อืม ต้องแบบแบบนี้ แบบนี้ ผมจำไม่ได้ว่า Berserk มันไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ มันปาระเบิดได้ไหมอ่ะ เออ แต่ว่ายิงใส่ไปก่อน ฮึบ ถอยมา อ๋อ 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 มันก็กระโจนใส่ได้นี่เอง เออ เออ แต่ไม่เข้าหรอกนะ เดี๋ยว ธนูไปต้อนรับมัน อันนี้หอกไปต้อนรับมัน ดาบมาทางนี้ โอเค อันนี้มันโดน มันโดนไอ้ดาบใหญ่เล่นนะ มันก็เลยแบบว่าเลือดเหลือน้อย ขอดูก่อนนะ ชึบชึบชึบโอ้ย แยกตา แยกประสาทตาไม่ถูกเว้ย <laughs> เออ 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 มันต้องเดินอ้อมทางนู้น โอเค มานี่ มานี่ อ่า กองโล่มา กองโล่มา ทางนี้ คนหอกอยู่นี่ไป นี่อยู่นี่ อันนี้ต้องช่วยกันลุมนะ เออ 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 ยิง ยิงต้อนรับมันเลย ยิงต้อนรับมัน อย่าให้มันขึ้นฝั่งมา อย่าให้มันขึ้น อย่าให้มันขึ้นอีกทีนึง ถอย เออ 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 โอเค โอ้ย ทาง อุ๊ย มาเต็มเลย เฮ้ย เอ้ย ธนู ธนูอยู่นี่ ดาบ ดาบโล่ โอเค เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยิงบนเรือก่อน ยิงบนเรือก่อน เฮ้ย ผมมานู่นละ มานู่นละ เอาไงดี โอเค ต้องแบบนี้ละ เออ สลับตำแหน่ง เอ้ย อันนี้มันจะโดนกระโจนใส่นี่หว่า ไม่ทันแล้ว อ๋อ มันกระโจนใส่กองหอกไม่ได้ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เหมือน เหมือนมีใครเจ็บหนักหรือเปล่า ไม่มีเนาะ อ่า อันนี้มานี่ เออ เออ เอาธนูดันมันหน่อยสิ อึ๊บ ถอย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  อึ๊บ อ่าเดี๋ยวกองนี้ถอยถอยออกถอยออกแล้วถอยออกโอเค จะกำลังจะสลับกองหอกให้มาแทงเลย โอเคพอได้พอได้อยู่ <gasps> ระทึกเดี๋ยว โอเคได้มา กี่ได้มาสิบเหรียญ ไม่เสียบ้านเลยก็ถือว่าใช้ได้อ่าได้ค้อนมาคุณผู้ชม ค้อนเอาไว้ทุบพื้นนะนะแล้วมันก็จะกระเด็น เอาไว้แบบเวลาพวกพึ่งขึ้นเรือแล้วก็ทุบใส่เลยอุ้ยคุณผู้ชมด่านสุดท้ายเห็นด่านสุดท้ายไหม โอเคเดี๋ยว อัปเกรดทหารก่อนนะ ค้อนเอาให้ให้พวกหอกดีกว่าเนาะ เอ่อ item อ่าอีกวิทไป เรามีสิบแปดเหรียญ พลพลหอกเมื่อกี้มันไม่มี skill ใช่ไหม พลหอกเมื่อกี้มัน ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้มี skill สิ ตัวนี้มี skill ตัววางระเบิดมี skill นะเอ้าทำไมแล้วเมื่อกี้เราเล่นเหมือนมันไม่มี skill วะ ไม่เป็นไรช่างมัน ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนสิบแปดเหรียญขอเก็บอีกหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมเก็บอีก สักทีหนึ่งแล้วเราก็เอาไปอัพทหารดีกว่านะเพราะว่ามันใกล้ถึงด่านสุดท้ายแล้ว จบ turn อ่ามาทางนี้ทางนี้มาทางนี้เลยแต่ได้เหรียญน้อยนะทางนี้ โอเคแหละเซตนี้ที่รอคอย ถึงมา มาเลยเจ้าพวกไวกิ้ง อ่ามานู่นละ ไปเลยธนูไปต้อนรับมันหน่อยไป ไปตอนนี้แบบกำลังว่างเลย เออมา ยิงให้มันตกเรือไปเลย ยิงดิ เออเออเออ เออยิงมัน ยิงมัน ยิงอีกทีนึงโอ๊ยมันมันมันไม่ตกว่ะมันไม่ตก เออถอยมาเอ้ยไม่ทัน เออเออเออเอาเอาเอาเออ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 เอาสิอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาทางนี้ เออเออมันไม่ตกอ่ะเรือมันใหญ่เรือมันใหญ่เรือมันใหญ่ไป เฮ้ยมานี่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  เฮ้ยไม่ได้ โอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ยเฮ้ยไอ้นั่น berserk ว่ะ ใครมองเห็นนั่นบ้างนั่นตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรวะ อ๋อ berserk ยิงธนูไปทักทายมันก่อนเลย เฮ้เฮ้เฮ้ เออ เออ แล้วก็ดาบไป ดาบไป อ่า เดี๋ยวเขาดูกัน ชึบ เออ เออ เอาดิ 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 มาดิ มา มา เออ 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 เฮ้ย ธนู ธนูไปต้อนรับหน่อย กองดาบ น่าจะยันตรงนี้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอากองหอกมาดีกว่า ทางนี้ กองหอก ไอ้กองดาบนี้มันเหลือกี่ตัววะเนี่ย เหลือเจ็ดตัว ตายไปสอง ไปฮิวว่างๆ ตอนนี้มีเวลาอยู่ เฮ้ย ธนูเหมือนกันเหรอน่ะ ถอย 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 ไปฮิวไป อันนี้ ต้องวางระเบิดไหม ไม่ เอ๊ะ วางหน่อยก็ดี อ่ะ ไป เออ มาเลย ตุ้ม เรียบร้อย เฮ้ย หนี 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 เก็บมัน ไปเก็บมัน เฮ้ย เฮ้ย แย่ละ แย่ละ ไปฮิว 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 ไป ไปเก็บ ไปเก็บตรงนู้น เก็บตรงนู้น เฮ้ย อย่าให้มันเผาบ้าน อ้าย มันเผาบ้านแล้ว เออ เออ เอา ไอกอง ไอกองเยอะๆไปทางนู้น เออ ยิงธนูสู้กันไปเลย ยิงธนูสู้กันไปเลย เออ มาดิ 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 แบบนี้มีธนูเหรอวะเนี่ย ฮะ เออ โอ้ ธนูอีกแล้ว กองหอกไปหลบเลย ธนูไปอยู่นี่ ธนู อ่า หอก หอกไปล่อเป้าไว้ เออ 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 อุ๊ย อุ๊ย มันมาอยู่อย่างนี้วะ เดี๋ยว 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 เออ ยิง ยิงใส่มัน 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 ตอนนี้หอกต้องหลบไปก่อนนะ เออ เออ ลุม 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 เออ อีกนิดนึง อีกนิดนึง เลย อ่า หอกมาอยู่ตรงนี้นะ นะจ๊ะ หอก หอกมาอยู่ตรงนี้ วางระเบิดไว้ตรงนี้ โอเค มาอยู่นี่มา อ่า อันนี้มาอยู่ตรงนี้ อ่า ชึบ โอเค เดี๋ยว ไป ออกไปต้อนรับมันหน่อย เออ เออ ยิงสู้ไปเลย อย่าไปหยอง ยิงสู้มันไป เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ดัน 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 ปาระเบิด ปาระเบิด อุ้ย เรียบร้อย <laughs> โอเค ได้เหรียญมาอัพทหารอีกแล้ว ได้มาสิบเหรียญ ดีนะมีตัวนี้มาด้วย ตัวนี้มันช่วยแบบบวกเหรียญไง คอนติเนียไป เออ แล้วก็ อัพทหาร อัพทหาร อืม ทหารมีกองธนูกับกองหอก โอ้โห แบบนี้มันต้องใช้กองดาบอะดิ อ่า อันนี้มันอัพเต็มแล้ว อันนี้อัพค้อนเหรอ ดาบ ดาบ อืม คุณผู้ชมเอาไงดี เอ้า เราอัพทหารเต็มหมดแล้วเหรอ เอ้า เราอัพทหารเต็มหมดแล้วว่ะ เออ ไม่ใช่ เต็มเหรอ เต็มแล้ว งั้นกองหอกประจำนี่จะอัปเกรด Unlimited ไป แล้วก็อัพ skill หน่อย ธนูไม่ต้องหรอก อันนี้เหรอ อันนี้มอน damage เฉยๆ คือมันเป็น skill ที่ค่อนข้างจำเป็นนะนะ โอเค แล้วอันนี้ก็อัพพลังเข้าไป โอเค จบ turn เหลืออีกสองเกาะนะ เกาะ Crown Nest เหรอ เกาะรัง เฮ้ย เรามานี้ก่อน แล้วเราค่อยมานี้ โอเค ไปแล้วนะ เอ่อ ตัวนี้มีกองธนู อันนี้ต้องเน้นดาบหน่อย เอ๊ะ หรือจะมานี้ก่อน มาดูกันนะ ถ้ามาอันนี้หมด turn หมด turn ปั๊บ เราก็จะได้ของไง ถ้าเราชนะ มีธนู ธนูใหญ่ เต็มมาก แต่ว่าเกาะมีหลายชั้น โอเค ลองดูคุณผู้ชม ขอฟาร์มก่อน <laughs> ขอฟาร์มสักนิดนะ ขอเน้นดาบ โอเค เซตนี้แหละ ไปเลย เอาเซตเก่งๆ โอเค ทุกคนลงมาอยู่ข้างล่าง เรากันแค่บริเวณข้างล่างก็พอ อ่ะ ลงไป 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 เออ แล้วก็ อุ๊ย ตายแล้ว อ่า หอมมานี่ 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 แอบ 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 แอบมันก่อน ธนูยิงทักทายหน่อยสิ เฮ้ย ไอตัว ไอตัวมี skill ไปอยู่ข้างบน เออ ทันไหมวะ ทันไหมวะ ทันอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย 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 มันหนีอ่ะ มันหนีอ่ะ มันหนี มันหนีไปไหน เฮ้ย ยิง โอ้ย ยิงใส่มัน เออ กลับ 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 ต่อไป อ่า นายมาช่องแคบ นายก็เสร็จเราสิ วางระเบิดรอเลยจ้า โอเค พลธนูอยู่นี่นะ โอเค มาเลย มาเลย ยิง โอ๊ย มัน มันหลบได้ มันหลบได้ มันหลบได้ยังไง เอ้ย ไปฮิว ไปฮิว มัน เอ้ย มันสรุปว่ามันกระโดดใส่กองดาบได้ด้วยเหรอเนี่ย แย่แล้ว ผมแย่แล้ว เลยเข้าใจว่ามันกระโดดไม่ได้เว้ย โห เกือบครึ่ง เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดันไปก่อนดันไปดันไปเรามันเอาดาบมา เออเออร่วมด้วยช่วยกันดันเออเออเอาสิเอาสิวู้ วู้ อันนี้ ไปฮิว เหลือน้อยเหลือเกิน อ่า ไป ไปอยู่ตรงนู้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เอ่อต้องวิ่งชาร์จอ่ะจริงๆ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากวิ่งชาร์จ ลุย อุ้ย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  อุ้ยกลับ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 เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวกลับเออเฮ้อเอ้ยอุ้ยไปแล้วหนึ่งกองคุณผู้ชม โอ้โหเชี่ยแม่ <laughs> ทำไมทำไมทำกับฉันได้เดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน เอาลุย เดี๋ยวเอาเอาธนูไปช่วยด้วยธนู ธนูธนู ธนูธนู เออเออเออเอาดิเอาดิเอาดิถอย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 มาถอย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 มา อย่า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 อุ้ยอย่าอย่าอย่าเปิดโอกาสให้มันยิงเรา วิ่งครับวิ่งกลับไปใหม่เดี๋ยวไอ้นู่นอะไรไอ้ไอ้ที่มาใหม่นั่นน่ะ เออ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 ฟันมันฟันมัน ถอยกลับถอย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  เฮ้ยธนูต้องหิวแล้วธนู เดี๋ยวธนู ไอ้ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าข้างหน้าก็เข้าโอ้ย อะไรกันเลยเนี่ยฮะ เฮ้ย เอ้ยมันเข้าหลังมันเข้าหลังคุณพระมันเข้าหลังเอ้ย ธนูปาระเบิด เอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หิวหิวหิวเออหมดสองกอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออไม่ไหวแล้วหนี โอ้ เรียบร้อยคุณผู้ชมไปบัด <laughs> ไม่ไหว เออ แล้วหอกสองกองก็ <laughs> เสียเอ้ย ไปหมดเลยกองเก่งๆ เออไม่น่าเลยไม่น่าเลย เออขอดูหน่อยดิ อ่าโอเค โอ้โห แล้วแบบนี้คือมีแต่หอก สู้ไงวะเนี่ย จบไม่สวยซะละมั้ง Berserk โอเคอันนี้ลงไปกันอันนี้ ธนูอยู่ตรงนี้อันนี้มันจะต้องวิ่งขึ้นมา ทางนี้ โอเค ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดเราแพ้เดี๋ยวเรา เอ่อ restart checkpoint ได้นะ โอเค ปึ๊บมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมาลงฝั่งนี้ว่ะ เออ เออ เฮ้ย Berserk เนี่ยบางทีมันก็กระโดดเข้าบางทีมันก็กระโดดไม่เข้าอะนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงจากบนนี้แหละ ลงไป ยิงลงไปสิ เออ แต่มัน โอ้ไปหมดเลยอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ย นี่มันธนูนี่หว่า เฮ้ย ต้องหลบอ่ะ ต้องหลบ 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 ต้อง ต้องหลบ เอ่อ คุกวงในเลย อุ๊ย ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ เฮ้ย คุณผู้ชม ไม่ไหวว่ะ ขออนุญาตนะ <laughs> ไม่ ไม่ ฉันจะ โอ้ แพ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า กด abandon แล้วมา restart ไม่ได้เหรอ นี่ไง reload checkpoint ถอยยาวเลยคุณผู้ชม โอ้ ไม่นะ โอ้โห ถอยมาตั้งแต่ ยังไม่ได้ไอเนี่ย ก็ ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ แบนนี้ Badnorth ภาคนี้ก็เฮ้ย Badnorth ภาคนี้ก็ ก็ก็ยับอะเราเนี่ยแหละยับ เออ ก็ตอนแรกกะว่าเออ part นี้คงจบมั้ยไม่จบว่ะ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับสำหรับ Badnorth กับความพ่ายแพ้ครั้งนี้ก็ ก็คงจบแบบการพ่ายแพ้อย่างนี้แหละ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวน่าจะอีกสักสองสาม part สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ อ้าว เดี๋ยวผมแอบไปเล่นนอกรอบดีกว่า ให้มันทันอ่ะ เออ จะได้ไม่เสียเวลาดูกันนะ โอเค โอเค บ๊ายบาย